สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาของหุ้น True แล้วก็หุ้น dtac นะครับ ราคาณตอนนี้น่าสนใจหรือไม่ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูแนวโน้มราคาของหุ้นในกลุ่มสื่อสารสองบริษัทนะครับ ก็คือหุ้น dtac แล้วก็หุ้น True นั่นเองนะครับ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ราคาของหุ้นทั้งสองบริษัทนี้ ซึ่งก็รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มสื่อสารด้วยนะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ในแนวโน้มที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในส่วนของงบผลประกอบการในครึ่งปี หกสี่ นะครับ ของทั้งสองบริษัทนี้จะออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ยังหุ้น True เนี่ยคือยังขาดทุนอยู่เลยนะครับ ในส่วนของงบผลประกอบการในครึ่งปี หกสี่ แต่ว่านะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับ เมื่อประมาณเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะ ผมมองว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ความน่าสนใจของหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะครับ ด้วยความที่หลายๆคนนะครับ ก็จะมีการ work from home ถูกกักตัวไว้ที่บ้านนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกความบันเทิงอะไรพวกนี้ก็จะมาในรูปแบบของอินเทอร์เน็ต มาในรูปแบบของสื่อโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะมีตัวเชื่อมก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มาจากเครือข่ายต่างๆนะครับ ซึ่งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือในส่วนของกลุ่มสื่อสารนั่นเองนะครับ และณตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับเทรนด์ของหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะสองบริษัทนี้ที่ผมกำลังจะมาพูดให้ฟังนะครับ อย่างหุ้น dtac แล้วก็หุ้น True นั่นเองนะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่หุ้น dtac กันเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าหุ้น dtac เนี่ยเขามีความได้เปรียบหุ้น True อยู่ก็คือตัวบริษัทเนี่ยเขามีกำไรนะครับ มีกำไร ถึงแม้ว่าในส่วนของหนี้สินเนี่ยจะใกล้เคียงกันกับของหุ้น True นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า ดี อี เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะประมาณ หก เท่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่หุ้น dtac เขาดีกว่าก็คือตัวบริษัทนั้นมีกำไรนะครับ แต่ถ้ามองกันที่อนาคตนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็ยังมองไปที่หุ้น True อยู่นะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายๆอย่างนะครับ มีสตอรี่ มีโครงการโน่นนั่นนี่ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าหุ้น True เนี่ยในอนาคตก็น่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ อ่ะทีนี้เราเข้ามาที่หุ้น dtac กันก่อนดีกว่านะครับ ผมจะข้ามในส่วนของงบการเงินไปเลย เพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆเนาะสำหรับหุ้น dtac นะครับราคาเนี่ยเขามีการปรับตัวขึ้นมาก่อนหุ้น True สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นมานะครับในกราฟรายวัน ก็หมายความว่าตอนนี้หุ้น dtac ก็ มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือราคาก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับราคาก็เข้ามาใกล้กับแนวต้านตรงบริเวณ สี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์แล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่จะราคาน่าจะไม่ผ่านตรงบริเวณ สี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์นะครับ อาจจะมีการย่อลงมาพักตัวอีกสักระยะเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงบริเวณแนวต้าน สี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์นะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย ตรงบริเวณ สี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์โดยประมาณเนี่ย ก็คือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ในกราฟรายสัปดาห์ ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกราฟรายวัน หรือว่ากราฟรายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เส้น อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในโซน Overbought แล้ว แล้วก็เริ่มอยู่ในแนวแบบเขาเรียกว่า sideway แล้วนะครับ ก็เลยมองว่าราคาก็น่าจะมีโอกาสที่จะเลือกที่จะย่อลงมาพักตัวก่อนนะครับ โดยผมมองแนวรับที่น่าสนใจเอาไว้ตรงบริเวณ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แล้วก็แนวต่อไปก็คือตรงบริเวณ สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์โดยประมาณนะครับคำถามนะครับก็คือราคาของหุ้น dtac ณบริเวณนี้นะครับประมาณ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เนาะราคาปิดเมื่อวานนี้ หรือว่าราคาสูงสุดที่เขาทำได้เนาะประมาณ สี่สิบสองบาท สี่สิบสามบาทอะไรแบบนี้นะครับ ยังถือต่อได้ไหมน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมมองว่าราคาบริเวณนี้นะครับ ณ ตอนนี้คือมันขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลย ก็คือเส้น อาร์ เอส ไอ มันขึ้นมาแตะตรงโซน Overbought แล้วนะครับ ทั้งกราฟรายวันแล้วก็กราฟรายสัปดาห์ แต่ถ้าเรามองกันในระยะยาวนิดนึงนะครับ ประมาณ เดือน สอง เดือน สาม เดือนเนี่ย ผมมองว่า หุ้น dtac ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ยังถือได้นะ ราคาตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเรายอมรับการขาดทุนตรงนี้ได้ ก็คือเหมือนกับว่าเราถือขาดทุนไปอะไรแบบนี้นะครับ รอจนราคามันปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งณตอนนี้ผมมองว่าราคาอาจจะมีการย่อลงมานะครับ อืม สำหรับหุ้น dtac นะ ต่อมาในส่วนของหุ้น True นะครับ อย่างที่บอกเลยงบผลประกอบการของตัวบริษัทเนี่ย ครึ่งปี หกสี่ ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องมีอะไรดีๆ ให้ อ่า น่าติดตามหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ เช่นกันครับ ในส่วนของ แนวโน้มทิศทางราคานะครับของหุ้น True เนี่ยเข้าใจว่าตอนที่ผมทำคลิปของหุ้น True ตอนนั้นนะครับราคาหุ้นก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการไซด์เวย์นะครับเพื่อที่จะเลือกทางในมุมกว้างนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าราคาของหุ้น True ได้เลือกทางแล้วนะครับซึ่งก็เลือกที่จะขึ้นไปต่อนะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจมากๆเป็นทรงกราฟที่สวยมากๆนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเพราะว่าเราจะเห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยราคาของหุ้น True ก็มีการไซด์เวย์นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือมีการเขาเรียก สะสมวอลลุ่มค่อนข้างนานพอสมควรนะครับกี่เดือนล่ะ ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วนะครับประมาณมีนาเมษานะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยคือหลุดลงมานะครับตามแรงขายตามช่วงวิกฤตตอนนั้นนะครับราคาก็เริ่มมีการที่จะสะสมวอลลุ่มขึ้นมานะครับอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมานะครับแล้วก็ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยมตามนี้นะครับก่อนที่เร็วๆนี้นะครับราคาก็เลือกทางแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับตามภาพเลย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยการที่ราคาของหุ้นนะครับมีการสะสม volume ที่ค่อนข้างนานแบบนี้นะครับแน่นอนครับราคาของหุ้น True เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับหลังจากที่เขาเลือกทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างที่บอกครับในระหว่างที่เขา sideway อยู่นะครับมันก็จะมีคนที่ถือต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะตรงบริเวณสี่บาทบ้างนะครับตรงไฮที่เขาทำในแต่ละรอบนะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าไปซื้อตอนนั้นแล้วก็ถือมามันก็จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับพอราคาขึ้นมาเนี่ยทุกๆคนก็พร้อมใจที่จะเทขายออกมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่ทนถือมานานแล้วก็ขาดทุนอะไรแบบนี้เนาะพอราคาขึ้นมารับก็ขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับตรงแนวต้านบริเวณสี่บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ผมมองว่าหลายๆคนน่าจะมีต้นทุนตรงบริเวณนั้นหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะครับพอราคามันขึ้นมาแล้วมีกำไรนะครับก็พร้อมที่จะเทขายออกมานะครับมันก็เลยจะเป็นแนวต้านที่ผ่านขึ้นไปได้ยากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับหุ้น True เนี่ยถ้าต้นทุนต่ำกว่าสี่บาทก็ถือว่าน่าสนใจนะครับน่าที่จะถือรอได้นะครับหรือว่าถ้าต้นทุนประมาณสี่บาทหรือสี่บาทกว่าๆนะครับ ก็ถือได้นะครับบางคนอาจจะแบบ ไม่อยากจะคัดลอสอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะถือรอได้แต่ว่าอาจจะรอนิดนึงนะครับหรือบางทีนะ อาจจะไปต่อเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคามันย่ำอยู่กับที่เนี่ยผมมองว่าแนวรับแนวต้านจะอยู่ตรงบริเวณประมาณสามบาทแปดสิบไปหาสี่บาทนะครับประกอบกับตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเส้น อาร์ เอส ไอ มันก็อยู่ในโซน Overbought แล้วซึ่งมันก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาพักความร้อนแรงบ้างนะครับสำหรับหุ้น True เนี่ยเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะในส่วนของ แนวโน้มราคานะครับ ในส่วนของทรงราคาที่เกิดขึ้น คำถามคือแล้วเป้าหมายต่อไปเนี่ยของหุ้น True นะครับ ราคาจะไปอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับ ผมมองเอาไว้นะ เป้าแรกเนี่ยราคามีโอกาสที่จะไปตรงบริเวณ สี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ โดยประมาณนะครับ อาจจะทะลุตรงบริเวณ สี่บาทห้าสิบสตางค์ขึ้นไปเล็กน้อยอะไรแบบนี้นะครับ แต่คิดว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะไปทดสอบตรงบริเวณ สี่บาทห้าสิบสตางค์ก่อน และหลังจากนั้นนะครับ เป้าหมายสำคัญของราคาหุ้น True เนี่ยน่าจะอยู่ตรงบริเวณ ห้าบาทนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าก่อนหน้านั้นแต่ก่อนเนี่ยราคาของหุ้น True จะอยู่ตรงบริเวณ ห้า บาทนะครับ อืมแต่ในช่วงระหว่างทางนะครับ ในช่วงที่ราคาของหุ้น True มีการปรับขึ้นปรับลงในช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีแรงขายออกมาบ้างนะครับ เพราะว่า อ่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือหุ้น True เนี่ยมันก็มีคนที่เขามีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ พอราคามันปรับตัวขึ้นมา เขาก็พร้อมใจที่จะเทขายออกมา ถ้าเกิดว่าเขาคืนทุนแล้วหรือเขาตัดใจแล้วอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น dtac แล้วก็หุ้น True นะครับ กับแนวโน้มราคาแล้วก็ความน่าสนใจของราคาในช่วงนี้นะครับผม ในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของดัชนีเซ็ตนะครับ ในส่วนของกราฟเทคนิคนะตอนนี้ กราฟเทคนิคก็เหมือนจะมีการย่อตัวลงมานะครับ พักตัวตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ในกราฟรายวัน ซึ่งก็คือลงมาทดสอบแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดลงไปได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะมีการไซด์เวย์อยู่ตรงบริเวณนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ เอ่อ จะไปต่อหรือจะย่อลงมาอะไรแบบนี้ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ อาจจะไปเฉียดๆตรงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดก็ได้นะครับ ในรอบนี้อ่ะ มารอลุ้นกันดีกว่าว่าดัชนีเซ็ตนะครับ จะไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้ภายในปีนี้หรือเปล่านะครับ ก็มารอลุ้นกันดูนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ